ถอนทำไมกันเหรอ
โทเทมหนึ่งอันโทเทมหนึ่งอัน
ผมถอยเอาแต้มพี่พันหนึ่ง
แค่การถอนจังอะ
เหลือเหลือสามอันบีบี้เหลือสามอันบีบี้หาให้หน่อยสามอัน
ทำไมทุกคนจริงจังกับการถอนมาก
ไม่พี่ถือแผนที่คุณพีทอยู่เนี่ย
แต่นะ
ๆเขาไปสะพาน
ใช่สะพานพี่นี่แหละกูแตก
มีรูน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 
ล็อกเครื่องรูนเหรอ
หนึ่งอันครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะล็อกเครื่องด้วยรูนด้วยนะโอเค
เขากะแบบต้นเกม
เฮ้ยล็อกเครื่องขีดเดียว
กะแบบไม่ให้กูซ่อม
คุณพีทล็อกเครื่องขีดเดียวล็อกเครื่องขีดเดียวครับหมดแล้วหมดแล้วปั่นได้แล้ว
อะไรนะฮะ อุ้ยเขาโหเขามาเครื่องระเบิดไงล่ะ
โทเทมเหลือสามอันนะใน map คุณพีทถอนแล้วใช่ปะ
ตรงนี้โทเทมไฟอยู่ตรงนี้ไง
เออเออเออโอเคโชคดี
เนี่ยโทเทมไฟอยู่หลังหินเนี่ยพี่อาม
พี่ไม่เห็นตรงพี่เหรอตรงพี่เหรอหรือไง
ถอน ถอน ถอนไปสองอันแล้วนะใช่
แล้วก็หมดแล้วดิ
ไปถอนไปสอง
เนี่ยพี่ถอนสองเนี่ยโทเทมปกติกับโทเทมไฟ
อ๋อเหลืออันนึงเหลืออันนึงเหลืออันนึง
หนูไม่ได้ถอนเลยอะ
เหลืออัน
มามา
รอถอน
นึง
เลยมาเลยมาเลยมาเลย
สักอันหนึ่ง อยู่ไหนอะ
ไปแล้วเจอกัน
อีกอันหนึ่ง
ไม่รู้อะเหลืออันนึงอะ
ไม่รู้เลยอะต้องหา
อุ้ยหมดกำลังอ่ะเปล่าเนี่ยเอ้ยมีมีเวอร์วะเวอร์วะกระดูกหัก
โอ้
สรุปว่าเอ้ยเอ้าคุณพีทเมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอเอ้ามาฝั่งนี้ไงวะ
รูนล็อกเครื่องมีตู้ฮิวไหมนะ
รอช่วยเลยมีบอลโล่
ทำไมต้องเป็นดักฮิวที่โดนไล่วะเนี่ยทำไม
ดูวิธีชื่อโปรไฟล์ดิ
เปลี่ยนตัวเหอะคุณพีทเชื่อผมไปไปกลับไปเล่นเนียเหอะนะเชื่อผมเฮ้ยเฮ้ยกูเหรอกูหรือใคร
ไม่มาเรือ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 
แป๊บแป๊บยังไม่ช่วยมันยังใกล้ๆอยู่ยังไม่ช่วย
ไม่ไม่ไม่อยู่หน้าผมอยู่แมสหน้าผมอยู่สะพาน
เขาเฝ้า
ห้องข้างแคมป์
แป๊บนึงนะหนูจะเสร็จละเครื่องเนี้ย
พี่รอช่วยอยู่
มันเปลืองชอบมากเลยนะรูนอะ
เขาเฝ้านั้นน่ะ
เขาเฝ้าใช่เขาเฝ้าเขาเดินวนเลย
เดี๋ยวก่อนสองเดี๋ยวยก
เขาอยู่บนสะพานอ่ะ
บอลโล่แหละแต่หนูไม่มีบอลโล่อะ
ให้ก่อนสองยกให้ก่อนสองยกให้
เขาเปิดตู้เขาเปิดตู้เปิดเลยเอาเลยเอาเลยเขาเปิดตู้เอาเลยเขาเปิด
อุ้ย
ทัน
ตู้ช้า
เบิดเร็ว
หรือเปล่า
ไม่เป็นไร
เร็วเปิดตู้เร็วเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบังให้อย่างงี้แหละไปตายยาก
เฮ้ยฟางหวาน
เอ้าลืมไปหมดกำลังโทษทีตายยากที่อะไรล่ะกู
อ๋อ
มีบอลโล่โชคดี
เขาไล่ผมต่อเลย
ใช่
โอ้ผมไม่มีทางหลังละ
เนี่ยแหละพอไม่มีแทงหลังมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละชีวิต
ใส่ดีกว่าผมว่าไม่ใส่แทงหลังเฟิร์สอย่างดีกว่าแล้วที่เหลือใส่อะไรก็ใส่
มันไม่มีความหวังเลย
โอ้โห
แย่ว่ะ
พี่พี่ปาอยู่ใกล้พี่อ้ำไหมอะหนูอยู่ไกลมาก
พี่อยู่ไกลพี่อยู่ไกลแต่ว่ามันจะช่วยได้เปล่า
พี่พี่รอ
จะล้มจะไปล้มสามอะดิ มันจะไปล้มสามอะดิวีวี่
ไม่ไม่พี่คานออกให้พี่คานออกให้ พี่คานออกให้ พี่คานออกละคานออกอยู่ เฮ้ยช่วยได้ช่วยได้คุณพี่ฉีกยาวเลย ให้มันเฝ้าผมต่อ
ไม่ แต่ไม่มีอะ ติด borrow เปล่า? คุณพีทมี heal ตัวเองหรือเปล่า?
ไม่มีไม่มี
ไม่มีฮะขอเป่า
วีวี่
มาพีทมาฮิวให้ฮิวให้ฮิวให้
ขอเป่า
ไม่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 อย่าฮิวตรงนั้นออกก่อนออกก่อนออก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 
ผมไม่ขอเป่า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 ยาขอเป่ายาขอเป่ายา ขอเป่ายาขอเป่ายาขอเป่ายา
ฮะขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงอ่ะ
โหยเฝ้าผมเลยว่ะ แต่แต่ไปก่อนก็ดีตายแล้ว
เพราะว่า totem ไฟก็แตกไปแล้ว
ผมผมผมมีแทงหลัง
เขาอยู่บน
คน
เขาอยู่บนสะพาน
ไม่คนที่มาช่วยมีบาโลไม่มีก็ได้ผมผมมีแทงหลังได้หมด
ทำไมต้องเข้าขนาด
เขาเขาออกมาแล้ว เขาออกมาแล้ว เขาออกมาแล้ว เขาไม่เฝ้าคุณ
มี
เขาไม่ เขาไม่เฝ้าพี่อ้ำนะ
มีอันนี้นะมีเปิดตู้เร็วนะร้อยเปอร์เซ็นต์มั่นใจจัดเลย
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
ถ้างั้นเปิดครบแล้วเปิดตู้เร็วเอ่อหัวหมูใช่ไหมล็อกเครื่องแล้วก็
อ้าวมีหัวหมูด้วยเหรอไม่ใช่อันนั้นเป็นแอดออนเหรอพี่
ไม่ไม่ใช่หรอ
Add-on
แน่นอนมัน
add-on พี่
หรอวะต้องถามคุณพีทแต่คุณเล่นกระต่าย
วีวี่ไปช่วยได้ไหมอะไม่มี
ได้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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เขาวนเลยว่ะ
ไม่ไม่ต้องคิวพี่นะพี่
วีวี่ถึงแล้วเหรอ?
พี่ออกไปหนูหนูบล็อกให้หนูบล็อกให้
อุ้ยพี่โหติด ติดอันนี้ด้วยเฮ้ย
คุณพีทกล่องพยาบาลหมดยัง?
มีมีแทงหลังอยู่
ยังฮะครึ่งหนึ่ง
เขาอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะหนูฮิวเร็วอ่ะ
พี่ว่าเขา
อ่ะ
อ่ะพี่เขาไม่อยู่
หา
ตรง
แล้ว
เขาหา
นี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เหี้ยได้ก็เหี้ยแล้ว
ว้าย หาอยู่ เขาบอกว่าเขาหาอยู่ มุมนี้ไม่ค่อยดีว่ะ มุมนี้แล้วกันเห็นชัดดี มันคือขวาน Worldwide อย่างเดียวใช่เปล่า?
เขาอยู่กับหนูวะ
โอเคพี่ฉีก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 
ไม่รู้ว่าผมใช้ สปรินผมเลยไม่รู้
อ้าว
ไปกล่องนะ
เฮ้ยคือฟ้าขวางกับโดนกูเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เขาปาแล้วเขาก็หายไปเลยวีวี่
ไปเติมขวานบ้านเล็ก
อ๋อเหรอ เขาน่าจะอยู่กับพี่อ้ำอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ไม่อยู่นะไม่อยู่นะ
จริงดิ
เขาไปเติมขวานบ้านเล็กมา
มาแล้ว มาแล้ว ไว้ก่อนแล้วกัน
โอ้พี่โอ้พี่ปาพี่ปา
เฮ้ย ๆพีท
พี่ปาบังผมผมสปริน
เฮ้ย โทเทมมันสุดท้ายเจอแล้ว
โอ้โห โอ้กู
ไหนโทเทมหนูอยากหนูอยาก
ตรงเครื่องเสร็จวีวี่
ผมกู
อ๋อเขาอยู่กับหนูเขาอยู่กับหนู
เรือเล็ก
ไม่คุมที่จะตายนะอย่าอย่าอย่าเอาเห็น
เขาอยู่กับหนูเฉยเลย
เขาเห็นแล้ว เขาจะไล่
เฮ้ยเขายืนนิ่งเลยเขายืนนิ่ง
ทำไมอะ?
ปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาปั่นไฟปล่อยเขา
เขายืนนิ่ง ทำไมอ่ะเขายืนนิ่งทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็มา
เขายืนนิ่ง
ครับ
เอ้ยเขาเขาอ๋อเขาเขาน่าจะ
กล่องพยาบาล
เฮ้ยไม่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 เอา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 แผนที่ไปหน่อยถ้างั้นอ่ะเอาไปเลยไปเลย
แหลกอ่ะเขามาแล้วเขามาแล้ว
เขาเล่น ไปฮีลตัวเอง
ใครแงะอยู่ตรงนี้ ใครแงะอยู่ตรงนี้
เขามาแล้ว เขาไปแล้ว เขาไปบ้านเหลี่ยม
ใครแงะอยู่ตรงเนี้ย หนูอยากรู้จัง
ไม่รู้เป็นคนที่เป็นคนที่เฟสสาม
เฮ้ยใส่ใส่ add-on อย่างนี้คิวได้สองทีเหรอ
คุณแดง
add-on อะไรวะเนี่ย
ใช่
ต้องจำไว้ก่อน
อืม เพิ่มชาร์จ เพิ่มชาร์จทั้งคู่
เอาไปไหมเอาเอาเอากลับไปไหมเอากลับไปไหมเอา
คิวได้สองทีเลยว่ะเจ๋งว่ะเดี๋ยวพี่ใส่เอง
อ่า
พยาบาลรอบหน้า สองทีนี่ก็พอแล้ว
เสร็จ หนึ่ง นะ เขาน่าจะเป็นเหมือนพี่อะ หาคนไม่เจอ ว ด่านเนี้ย แม่งแบบไอ้นี่จริง
โอเคเจอเครื่องแล้วแต่เครื่องปั่นได้เปล่าวะเครื่องนั้นอะ เครื่องเรือเครื่องข้างๆเรือใหญ่อะ
เครื่องนั้น
เปิดด้านเนาะ
เขายืนไหนวะนะ
หาคนยาก
พี่ปาแงะโทเทมไปแล้วใช่ไหม
ทางแบบพี่ไม่รู้นะคุณพีทแงปะ
มันเหลืออันเดียวอะโทเทมอะ
เอาที่พี่ก็ไม่เจออะ
ก็แบบนี้ไงแบบ
โทเทมเหลืออันนึงอยู่ไหนไม่รู้
ยังไม่ได้ตรงนั้นอะวีวีตรงเรือเล็กอะ
เฮ้ยผีเดินแล้วไปแล้ว
เขาเดินนาน <chuckles> เขาเดินพักพี่
เดินแล้ว
เออไม่นะ อ๋อเขาเอาเฟิงหมินยังไงล่ะเขาบอกว่าเฟิงหมินนะฉันขอนะ
เรือเล็กคือข้างในเหรอพี่
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละวีวีทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหน
นี่
ไหน
นี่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 
หนูไม่เห็น
อ่าคุณพี่ผมบล็อกให้ถ้าทันนะ
เลยพี่พี่
อ้าไม่
วิ่งตามอยู่
นี่ไง
ไม่ขอคนขอคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งขอคนหนึ่งที่เป็นหนึ่ง ขอคนเดียวที่เป็นหนึ่ง
เราเฟสหนึ่ง
ขอคนเดียวที่เป็นหนึ่ง
พี่ปาเฟสหนึ่งปะ
พี่พี่เพจสองอะเดี๋ยวพี่บล็อกให้ก่อนก็ได้ วอตผีไม่เอากูผีไม่เอากูผีไม่เอากูคุณพีทผีไม่เอาผม
ใครไปปั่นหน่อย
ไปแล้ว
ใครใครปั่นอยู่
ผมไปไม้ละเอียดไปแล้วผมไปไม้ละเอียดไปแล้วผมจะไปไม้สะพาน
เปเลยเปเลยแล้วข้างข้างล่างมีแผ่นหนึ่งข้างล่างมีแผ่นหนึ่งคุณพีทไม้ไม้เรือใหญ่ข้างล่างมีแผ่นหนึ่ง
ดีนะ ไปทัน
คุณพีทอยู่ไหนวะ
ผมอยู่สะพานแล้วผมอยู่สะพานแล้วผมผมออกมาแล้ว
โอ้โหอุตส่าห์มาเรือใหญ่ไม่รู้อยู่ไหนหาไม่เจอเว้ย
แล้วผมออกมาแล้วไม่อยู่แล้ว
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมแล้วอยู่กับผมแล้วอยู่กับผมแล้ว
ซ่อมซ่อมอยู่ข้างเรือใหญ่ครับ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไม่ได้เจอ killer เลยนะเนี่ยเจอแป๊บเดียวเอง
ผมแตกว่ะ รอบหน้าคนมายกขอบอลโล่ด้วยก็ดี คนได้แป๊บคนได้แป๊บหนึ่งจะแตกแล้ว
เรือใหญ่ผมไปไม้ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
โดดหน้าต่างลงมาโดดหน้าต่างลงมา
เฮ้ย what ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
โดนได้ไงขนาดนี้แล้วสวย
อัน
อันนี้
โดน
นั้นอะไร
มาแล้ว
ได้ไงวะ
อะ
ครับเฟิงหมินบอก
อันนั้นไม้เหรอ
มายังอยู่
บอก บอกเลยเฟิงหมินอ
เอ๊ะ
อ๋อ
ยู่ไหน
เอาอันนี้อันนี้อันนี้โง่เองอันนี้โง่อันนี้โง่
อ้าว พีทอย่านะ
อันนี้โง่ อันนี้โง่อันนี้โง่
คุณพีท
อุ้ย
อุ้ยสุดยอด
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหลุด
เอา
อุ้ยแล้วกูทำไงต่อ
ได้ไงอะ
ต้องเอาเฟิงแล้วต้องเอาเฟิงแล้ว
ฉีก ฉีกฉีกให้
ไม่เขาไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอา
ฉีกให้ ตายยากแต่กดกดตายยากไปแล้วกดตายยากไปแล้ว
จะเสร็จแล้วเครื่องจะเสร็จแล้ว
ปั่นปั่นปั่นเลยฉีกอยู่บ้านเล็กปั่นเลย เล็กห้องวีด้วยประเด็น
ไปเปิดประตูนู้นแล้วกันนะ
ฉีกให้ฉีกให้เดี๋ยวฉีกฉีกกลับ
เปิดประตูหลังบ้านใหญ่ใช่ไหม
กลางแมป
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวหนูไปเปิดบ้านเล็ก
เหมือนคุณพีท
เขาแค้นเฟิงมันมากดูบอกเลยดูจบ
อยู่กับพี่อยู่อยู่พี่อยู่
เฮ้ยเจอโทเทมอันสุดท้ายแล้วเจอโทเทมอันสุดท้ายแล้ว
อยู่กับพี่อยู่
อ้าว
โอเค
ฮะ
ยังมีอยู่
มีดิเหลือเหลืออันนึงไง
แกะไปสองอันแล้วนะ
มีเจอโทเทมอันเนี้ย
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะพี่แตกว่ะ พี่แตกว่ะ
เฮ้ยเจอท่อท่อกลางแมปท่อกลางแมปท่อกลางแมป
ไม่มีโนวันนี่ไงตัวเทพหมดแล้ว
โทเทมพี่คุณพีทยังแกะอยู่
อ่าแทงหลังแทงหลังยังอยู่นะแทงหลังไม่หมดเอ้ยทำไมหมดยังไม่ใช้
ใครรอช่วยได้มั่งอ่ะรอช่วยได้มั่ง
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่คุณพีทอ่ะ ได้หมดเลย
ต้องไปต้องไปหลังบ้านใหญ่อะถ้าถ้าออกอะ
ได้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 
เข้ามาบ้านเลยเข้ามาบ้านเลย
มีแทงหลังอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยเองยังไม่เคยโดนแขวนเดี๋ยวเทรดให้
อะไรประตูบ้านเล็กประตูบ้านเล็ก
ไม่เปิดไม่เปิดเขาหาคน ช่วยได้
แล้วพี่ต้องออกประตูไหนเรือใหญ่หรือเรือเล็ก
ประตูอะไรเนี่ย
พี่ต้องออกเรือใหญ่พี่ต้องออกเรือใหญ่
บ้านใหญ่
โอเคโอเคโอเค
หลังบ้านใหญ่
เนี่ยพี่ไปเลยพี่อ้ำ
ไปโกโกโกไม่ต้อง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 
เขาไปเขาเขาไปเขาไปเขาไปเขา
ระวัง
มีแทงหลังมี
กลับไปเขา
ขวาลอยนะ
แทงหลังมีแทงหลัง
กลับไป
เขาเขาเขากลับไปกลางแยกเขาไปกลางแมปเขาไปกลาง
ประตูเก้าเก้านะ
ทัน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 มีแทงหลังด้วยทัน
เขาไปกลางแมป
หนูว่าไม่ทันว่ะ
ปลาไปเปิดปลาไปเปิดดิพี่แอบตรงนี้ก่อนปลาไปเปิด เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยนะทุกคน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เข้ามาบ้านเล็กเข้ามาบ้านเล็กเข้ามาบ้านเล็ก
โอเคปลาหิวปะ
พี่อันมาฮิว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 
ปลาเอาของพยาบาลขึ้นปะของพยาบาลขึ้นปะ
เขาเห็นใครอ่ะเขาเห็นใคร
พี่อันมาปะล่ะ
ฮะ
เอาไหมหนูให้
พี่ต้องจุดตีอยู่ดีอ่ะพี่พี่เก็บของพยาบาลไปดีกว่าถึงใส่ add-on เหมือนเหมือนปลาเนี่ยปลาแผนที่กลับไปเออ
ได้
เมื่อกี้ท่อมันอยู่ไหนนะอยากออกท่อ
ไม่จำจำไม่ได้ลืมหมดแล้ว
ท่ออยู่กลางแมปท่อท่ออยู่กลางแมปท่ออยู่ตรงแมปท่ออยู่กลางแมปอยู่หน้าเรือมั้งไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่เราพี่มีคำถามเรารอดได้ไงวะตายเนี่ย
เห็นอยู่
หนาส้นตีนเนี่ย
ช่างมันออกประตูดีกว่า
ไปเถอะ
สองคนออกออกได้ไหมสองคนนั้นนะออกได้ปะ
ออกได้ฮะ
ได้เหรอไปไป
ต้องมาประตูนี้ละไปดีกว่า
วีวีเจอท่อยัง
ไม่เจอครับ
เดี๋ยวนะ add add-on อะไรวะดูก่อน เดี๋ยวใส่ใส่เหมือนกันเป๊ะเลย อ๋อ อ๋ออ๋อ เพิ่มอ๋อเพิ่มแปดชาร์จทั้งคู่ แสดงว่าเราไม่ต้องใส่เพิ่มสิบหกชาร์จก็ได้ใช่ไหมเห็นมี
อ่าเพลงเพลง
ใช่
มีสิบหกชาร์จด้วย
มันได้สองคน
โอเคโอเค
เขาเอาเวอร์มาอย่างเดียว ตู้กรีด เอ่อ ล็อกเครื่องรูนบาร์บีคิว
หอมเรือใหญ่